อัพเดตสภาพอากาศประจำวันที่3รกรกฎาคม2568ปริมาณของฝนยังคงตกดีงามชุ่มฉ่ำทั่วไทยในวันนี้เนื่องจากร่องมรสมุมยังคงพาดผ่านอยู่บริเวณตอนบนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่อาจามีการสวิงตัวขึ้นลงส่งผลทำให้ปริมาณของฝนตกได้หนักบ้างเบาบ้างสลับกันไปโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคตะวันออกปริมาณของฝนในวันนี้จะตกหนักในพื้นที่ไหนจังหวัดใดและจะตกติดต่อกันไปอีกกี่วันนะคะารายละเอียดทั้งหมดนี้ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่3ารตุลาคม 2,568ในช่วงสายๆกับแอดมิน บายพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะสภาพอากาศในวันนี้นะคะปริมาณของฝนนั้นเกิดขึ้นได้ทั่วไทยทําให้วันนี้ปริมาณของฝนในประเทศไทยนั้นเย็นชุม่มฉ่าค่ะในพื้นที่ไหนที่ไม่ตกวันนี้ก็จะมีฟ้าครึ้มนะคะฟ้าหลวมีฝนตกโปรยๆปเย็นสบายกันทั้งวันค่ะเนื่องมาจากนะคะร่องมรสุมที่มีกําลังค่อนข้างแรงพาดผ่านอยู่บริเวณตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่ยอมความกดอากาศต่ำนะคะบริเวณ ประเทศลาวตอนล่างและประเทศเวียดนามตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่มีกําลังปานกลางก็ยังคงทํางานเต็มที่นะคะพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยส่งผลทําให้วันนี้นะคะปริมาณของฝนยังคงเกิดขึ้นได้ต่อเนื่อง และจะตกติดต่อกันไปอีก4วันแต่ปริมาณของฝนในช่วงนี้นะคะอาจจะมีหนักบ้างเบาบ้างสลับกันไปนะคะเนื่องมาจากร่องมรสุมนะคะที่มีกําลังแรงตัวนี้จะมีการนะคะสวิงตัวขึ้นลงไปมานะคะระหว่างภาคเหนือตอนบนภาคตนออกเฉียงเหนือตอนบนและสปะปลาวและเวียดนามนะคะสวิงตัวขึ้นลงไปมาส่งผลทําให้ปริมาณของฝนในวันนี้มีหนักบ้างเบาบ้างสลับกันไปแต่ฝนส่วนใหญ่นะคะคุณผู้ชม จะเป็นฝนที่มีความเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางแต่ปริมาณของฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนี้นะคะก็ส่งผลทําให้ปริมาณของฝนตกสะสมนะคะอาจเกิดอันตรายทําให้น้ําท่วมฉับพลันน้ําป่าไหลหลากได้เนื่องจากเป็นการตกติดต่อกันนั่นเองนะคะโดยเฉพาะนะคะฝนจะตกหนักได้บริเวณภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมไปถึงภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมนะคะเนื่องจากนะคะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกําลังปานกลางส่งผลทําให้คลื่นลมนะคะบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนั้นมีกําลังปานกลางค่ะโดยทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูงได้ประมาณ2เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงได้ประมาณ 1-2ถึงเมตรค่ะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นจะสูงได้มากกว่า2เมตรชาวเรือ,อยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะและควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะคะและจากความคาดหมายสภาพอากาศล่วงหน้านะคะคุณผู้ชมที่จะมีปริมาณของฝนตกติดต่อกันไปยาวๆอีก4วันก็คือวันนี้วันที่3กรกฎาคมนะคะไปจนถึงวันที่ 6กรกฎาคม2568นะคะปริมาณของฝนจะตกได้ต่อเนื่องตลอดเวลาเลยนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงค่ำช่วงดึกไปตลอดทุกภูมิภาคทั่วไทยนะคะแต่ปริมาณของฝนนั้นจะมีหนักบ้างเบาบ้างสลับกันไปนะคะพื้นที่เน้นหนักนะคะเฝ้าระวังที่สุดก็จะเป็นภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมไปถึงภาคตะวันออกนะคะส่วนปริมาณของฝนในภาคอื่นๆก็มีเกิดขึ้นได้นะคะแต่ปริมาณของฝนหนักๆนั้นจะเน้นอยู่บริเวณสภาคนี้ค่ะเนื่องมาจากนะคะร่องมอรสุมที่แอดมินได้กล่าวไปว่าร่องมอรสุมพาดผ่านอยู่บริเวณตอนบนนะคะของประเทศไทยบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีการสวิงตัวขึ้นลงนะคะระหว่างประเทศเมียนมาแล้วก็สปปลาวนะคะขึ้นลงอยู่แบบนี้ส่งผลทําให้ ปริมาณของฝนนั้นตกได้หนักบ้างเบาบ้างสลับกันไปนะคะและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่มีกําลังปานกลางก็ยังคงพัดปกคลุมอย่างต่อเนื่องบวกกับร่องมรสุมที่มีกําลังแรงนะคะและยังมีหย่อมความกดอากาศต่ํานะคะแถวบริเวณประเทศเพียดนามน,นะคะส่งผลทําให้ปริมาณของฝนนั้นยังคงเกิดขึ้นได้ในช่วงวันที่3จนถึง6 กรกดาคมเนื่องจากปริมาณของฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางหนักบ้างเบาบ้างก็จริงแต่ปริมาณของฝนนั้นตกสะสมค่ะแอดมินพูดย้านะคะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งน้ำคานนะคะเนื่องจากแอดมินเป็นห่วงคุณผู้ชมนะคะที่จะเกิดน้ําท่วมฉับพลันน้ำป่าใหลาเกิดขึ้นได้ขอให้คุณผู้ชมเตรียมความป้องกันนะคะกับเหตุที่จะเกิดขึ้นหากไม่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าดีไปค่ะและนะคะในช่วงวันที่7จนถึง กนะคะก็รกดาคมปริมาณของฝนมีแนวโน้มที่จะลดลงนะคะเนื่องจากร่องมรสุมเมื่อสักครู่นะคะที่เคยพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือภาคตนออกเชียงเหนือตอนบนนั้นนะคะก็ได้เลื่อนกลับขึ้นไปพาดผ่านนะคะอยู่บริเวณตอนบนของประเทศเมียนมานะคะและศบและประเทศเวียดน,นามค่ะขออภัย ดังนั้นนะคะส่งผลทําให้ปริมาณของฝนลดลงถึงแม้ว่าปริมาณของฝนก็ยังคงเกิดขึ้นได้นะคะเนื่องจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้นยังคงพัดปกคลุมตลอดเวลานะคะเพียงแต่ไม่มีร่องมรสุมทําให้ปริมาณของฝนลดลงแต่เกิดขึ้นได้นะคะตลอดเวลาไม่มีปริมาณของฝนทิ้งช่วงนะคะเนื่องจากปริมาณของฝนหายไปเพียงแค่3วันและยังมีพื้นที่ตกได้นะคะ และในวันที่10นะคะไปจนถึงวันที่14นะคะกรกฎาคมนั้นปริมาณของฝนมีสัญญาณที่จะกลับมานะคะปริมาณของฝนจะเพิ่มขึ้นเนื่องมาจากนะคะมียอมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นนะคะอยู่บริเวณเอ่าวตังเกียรและประเทศเวียดนามนะคะปกคลุมพัดนาความชื้นส่งผลทําให้ปริมาณของฝนนั้นจะเพิ่มกลับมานะคะโดยเฉพาะเหมือนเดิมค่ะ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะเนื่องจากเป็นจุดที่นะคะรับความชื้นจากยอมความกดอากาศต่ำและร่องมรสุมที่พาดผ่านนะคะดังนั้นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเฝ้าระวังไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วันที่3ถึง6นะคะ7ถึง9ถึงฝนจะลดลงแต่ก็ยังคงเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ยังรับฝนอยู่ตอนบนนะคะและตั้งแต่วันที่10ไปจนถึงวันที่14นะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนบนก็ยังคงรับศึกหนักกับฝนตกหนักเช่น ะะโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ด้านตะวันออกด้วยนะคะตอนบนบนและจากความคาดหมายสภาพอากาศล่วงหน้านี้นะคะก็ขอให้คุณผู้ชมนําไปเป็นแนวทางนะคะในการประกอบการตัดสินใจเนื่องจากสภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้ขอให้คุณผู้ชมนั้นอัปเดตสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องและอัปเดตอย่างใกล้ชิดนะคะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัย ็ได้ออกแจ้งเตือนพื้นที่จังหวัดน่านนะคะเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโครนถลม่มในวันนี้นะคะบริเวณตำบลทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะคะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือนแล้วนะคะขอให้คุณผู้ชมในพื้นที่เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์นี้นะคะเก็บของขึ้นที่สูงและ เตรียมพร้อมที่จะอพยพหากเกิดน้ําท่วมฉับพลันค่ะอย่างที่แอดมินได้แจ้งข้างต้นนะคะว่าในวันนี้ปริมาณของฝนยังคงดีงามค่ะไปจนถึงวันพรุ่งนี้และติดต่อกันไปถึง4วันโดยในวันนี้นะคะปริมาณของฝนในทุกภาคมีมากกว่าร้อยละ60นะคะโดยภาคเหนือจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ถึงร้อยละ70ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักนะคะบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน,าน่านแพร่ อุตรดิตถากพิจิตพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะอุณหภูมินะคะต่ำสุดอยู่ที่22-25องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง28-32องศาเซลเซียสส่วนลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วจะอยู่ที่10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะจะมีฝนฟ้าเกิดขึ้นได้ร้อยละ70ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งเช่นกันบริเวณจังหวัดเลยน้องคายบึงการ หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครน,นครพนมชัย,ยภูมิกาลสินมุกดาหารร้อยเอ็ดอำนาจเจริญน,นครราชสีมาศรีสะเกดและอุบลราชธานีค่ะอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้23-25องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง29-33องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะส่วนภาคกลางนะคะจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ70ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลบบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาการจนบุรีนคนปรปฐมและสมุทรสาครค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ23-25องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด32-34องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันตกเชียงใต้ความเร็ว10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะภาคตะวันออกนะคะจะเป็นพื้นที่ที่จะเกิดฝนได้มากที่สุดในทุกภาคนะคะถึงร้อยละ80ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้นะคะบริเวณจังหวัดนครนายกประจีนบุรีฉะเชิงเซาชนบรุรีระยองจันทบ,บรุรีและจังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด23-25ถึงองศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด32-34องถึงองศาเซลเซียส ลมตะวันตกเชียงใต้นะคะความเร็วอยู่ที่15 h. ถึง35กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1ถึง2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงม,มากกว่า2เมตรค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ระยะ60ของพื้นที่ส่วนมากก็จะเป็นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีปัตตานีและนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด23-26องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด33-35องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันตกเชียงใต้ความเร็วอยู่ที่15-35กิโลเมตรต่อชอั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง1-2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ60ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองแล้วก็พังงาค่ะอุณหภูมิต่ำสุด23-25องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด31-33องศาเซลเซียสต,ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมานะคะลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วจะอยู่ที่20-35กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะคะลมตะวันตกเชียงใต้ความเร็ว15-35กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง1-2เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงได้มากกว่า2เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะวันนี้ก็จะมีฝนตกได้ถึงร้อยละ70ของพื้นที่นะคะช่วงนี้คนกรุงเทพนะคะรับฝนรับบรรยากาศเย็นๆค่ะช่วงนี้โดยอุณหภูมิต่ำสุด24ถึง26องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด3 2 3องถึง33องศาเซลเซียสทางด้านความเร็วของลมนะคะวันนี้อยู่ที่10ถึง 20กิโลเมตรต่อชั่โมงค่ะอัปเดตสภาพอากาศประจำภูมิภาคและอัปเดตสภาพอากาศล่วงหน้ากันไปแล้วนะคะแอดมินขออนุญาตพาคุณผู้ชมมาตรวจสอบกลุ่มฝนสักเล็กน้อยในช่วงเวลา11นาฬิกาของวันพฤหัสบ,บดีที่ 3. กรกฎาคม2568นะคะหากมองโดยภาพร,รวมค่ะคุณผู้ชมในช่วงเวลา11นาฬิกาปริมาณของฝนนะคะมีเล็กน้อยถึงป้านกลางค่ะแถวบริเวณภาคเหนือตอนบนนะคะและภาคตนออกเชียงเหนือตอนบนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมนอกจากนั้นนะคะเป็นปริมาณของฝนที่กระจัดกระจายที่เพิ่งจะเริ่มก่อตัวกันขึ้นในรอบบ่ายนี้ค่ะ โดยทางภาคเหนือนะคะก็จะมีกระจัดกระจายอยู่เล็กน้อยแถวบริเวณอำเภอเถิงอำเภอพญาเมงรายอำเภอผูสร้างอำเภอเชียงคำอำเภอบ้านยอดนะคะอำเภอสองแควสิบพัฒนาเชียงกลางสันเจริญอำเภอปัวอำเภอท่าวังผาดอนมูลศบคุนอำเภอปงห้วยสิงบ้านถ้ำบ้านบัว บ้านดอนตันในตัวจังหวัดพะเยาเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางนะคะคุณผู้ชมและลงมาในส่วนของภาคเหนือตอนล่างนะคะแถวบริเวณจังหวัดพิษณุโลกก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้แถวบริเวณอำเภอเมืองจังหวัดพิษนุโลกนะคะบ้านคลอง และแถวบริเวณอำเภอวังทองบ้านวังกระบากบ้านกกไม้แดงในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็จะมีในตอนบนบนแถวบริเวณนาโสมกลางใหญ่นนวารีบ้านผํมไผ่แถวบริเวณบึงการนะคะบ้านกําแพงเพชรบ้านคําผูบ้านชัยพรบ้านโซ่พิสัยอําเภอพรเจริญบ้านทุ่งสว่างบ้านเหล่าเจริญบ้านดงมะไฟบ้านท่ากกต้อง บ้านคำสมบูรณ์บ้านดอนดูบ้านไผ่ล้อมบ้านท่าไร่บ้านท่าสิริขันบ้านคำนกกตกต่ำลงมาแถวบริเวณสกลนครอุดรธานีนะคะบริเวณบ้านแก้วปัดโป่งเสาเล้าใหญ่บ้านนาโมลหินอําเภอท่าแขกบ้านคำสว่างอําเภอกุตสุมานบ้านกรุงศรีบ้านโคกลางบ้านคำพอกบ้านคำเตยบ้านสีทนตัวจังหวัดสกลนคร บ้านโพนยางคำบ้านนาตากลางบ้านวังยางบ้านขาวอัวบ้านพันดอนบ้านหัวนาคำบ้านบงบ้านพูเงินบ้านดงเย็นบ้านหนองสารบ้านพรและแถวบริเวณตัวจังหวัดกาลสิน์ยางตลาดกำมลาสายบ้านคำมะยางบ้านทันบ้านโจดอําเภอจังหารบ้านเชียงใหม่อำเภอปทุมวาปีโนนสำราญอํเภอจตุรพักพิมาน บ้านจำปาสีบ้านโคกเต่าบ้านศาลาบ้านโพตาแถวบริเวณจังหวัดนครราชสีมาอีกเล็กน้อยแถวบ้านดวนท่าอ่างทองบ้านพะเนาสูงเนินและนี่ก็เป็นปริมาณของฝนที่ตกอยู่ตอนนี้นะคะเวลา11นาฬิกาของวันที่3กรกฎาคม2568ค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นการมารายงานสภาพอากาศ ประจำวันพฤหัส,สบดีที่3กระกฎาคม2568นี้ช่วงสายแอดมินก็ขอกราบขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินเสมอมานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อนขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นมีแต่ความสุขสวัสดีมั่งมีเงินทองมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะและอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้ามารายงานสภาพอากาศและแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ